สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้อง ครบรักสุขุสุขคนนะครับ ทางเมืองไทยและ ทั่วทุกมุมโลกครับพี่น้อง ผมมาพอครับบ่าวอุบลคนไกลบ้านสวีเดนอีกแล้วครับพี่น้องครับผม มื้อนี้ สิพาพี่พาน้องมา ย่างเบิงเล่นร้านมือสองพี่น้อง สวัสดีสุขุสุขคนด้วยครับที่เขามารับชมครับผมพี่น้องนี่พี่น้องร้านมือสองพี่น้อง นี่ครับ Second hand ว่าซั่น พินชิลิกันออตซุนว่าซั่นพี่น้อง นี่นะครับเป็นร้านมือสองพี่น้องเอ้ย ร้านมือสองขายของมือสองครับผม มีแต่ของดีๆครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศรอบๆร้านพี่น้องนี่ มีแต่หิมะพี่น้อง ยังบ่ละลายหรอกพี่น้อง หิมะ เหลือเล็กน้อยครับผม ตะการตาวันนี้สิพาพี่น้องมาชมด้วยพี่น้องเด้อนี่ เห็นบ่ second hand พี่น้องทางเขาพี่น้อง มาครับพี่น้องมาชมกันได้เลยครับผม เข้ามาชมร้านมือสอง second hand ครับผมพี่น้อง วันนี้พาพี่พาน้องมาชมนะครับแทนแทนแทน อันนี้ก็เลยเปิดให้ต้นเปิดเองพี่น้องเอ้ยนี่ นี่พี่น้องร้านมือสองครับผมพี่น้อง ซื้อของครบพบของถูกพี่น้องเอ้ยนี่แก้วก็มีครับแก้วงามพี่น้อง นี่ครับ เบิ่งได้บ่บนให้เบิ่งราคาเท่าใดนี่ อันนี้จะเป็นชุดด้วยครับนี่เจ็ดสิบห้าโคนครับผม นี่นะครับผมสอง สองสี่หกแปดเก้าใบครับ เก้าใบเจ็ดสิบห้าโคนครับผมนี่ตัวนี้ นี่ครับผมจะเป็นชุดครับนี่ เห็นได้ครับตัวนี้ก็สิ สี่สิบห้าโคนครับนี่ตัวนี้ เก้า เก้า เอส ที นี่แปลว่าชิ้นนะครับผมเก้าชิ้นสี่สิบห้าโคนครับผมนี่เก้าชิ้นนี่ครับนี่ นี่ครับสอง สี่หกแปด เก้านะครับเป็นชุดนะครับเป็นขายเป็นชุดครับตัวนี้ เก้าชุด สี่สิบห้าครับผมพี่น้อง พี่น้องเบิ่งพี่น้องชมนะครับผม มาให้พี่น้องชมสินค้าถูกๆนะครับอันนี้ถือได้พี่น้องตัวนี้ ห้าอันครับนี่ตัวนี้ เหมาชุด ห้าใบ อันนี้ก็ห้าห้า เอส ที นี่ ก็คือสามสิบครับผม สามสิบโครนครับพี่น้องพี่น้องมาชมกันครับผม สิ่งสวยๆงามๆในร้านมือสองครับพี่น้อง อันนี้จะเป็นกระปุกออมสินด้วยพี่น้องนี่ นะครับ พวกซื้อก็มีพี่น้องเอ้ย จานก็มีครับนี่อันนี้จานเป็น มีแต่ที่สวยครับพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเที่ยวชมนะครับดู ของมือสอง ที่ร้านมือสองนะครับผม อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเครื่องครัวครับพี่น้อง เกี่ยวกับ ตะหลอกตะลิ้วพลาสติกพลาสติกครับนี่ อันนี้ก็อันละเจ็ดคนพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ครับผมเจ็ดโครน ครับพี่น้อง มีหลายอย่างหลายแนวพี่น้อง มาให้พี่ให้น้องชมนะครับ ชุดกาแฟสวยๆครับผมบนคนไกลบ้านนะครับผม อันนี้เครื่องนี่ก็มีได้พี่น้องเป็นเครื่องทองทองแดงครับผมนี่ เครื่องทองแดงสวยๆงามๆเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งด้วยครับนี่ เบิ่งได้เห็นพี่น้องเบิ่งจักบาท อันนี้ก็สิยี่สิบห้าได้พี่น้องนี่ ยี่สิบห้าเหรียญหรือยี่สิบห้าโคน ก็สิประมาณ คูณสามไปนะพี่น้องเนาะก็สิประมาณเจ็ดสิบห้านะครับผม นี่ครับผมอันนี้ก็จะเป็นชุดเครื่องสแตนเลสเนาะครับผม อยู่บ้านเขาก็จะแพงเด้พี่น้องนี่สแตนเลสแนวนี้เนาะพี่น้อง อันนี้บ่เป็นเงินนะครับนี่อาจจะเป็นสแตนเลสครับพี่น้อง ตะเกียงอาลาดินบ่ นี่ล่ะพี่น้องครับผม ให้พี่น้องดูพี่น้องชมนะครับผมเฮ้เฮ้ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าเด้อพี่น้องเด้อนี่ เสื้อผ้ามือสอง สไตล์ของผู้หญิงนะครับ พาพี่น้องมาชมนะครับผม รองเท้าถูกๆครับพี่น้อง นี่พี่น้อง พี่ นี่ครับพี่น้องพาพี่น้องมาชมเบิ่งร้านมือสองสวีเดนครับผม เบิ่งเด้อพี่น้องรองเท้าสวยๆงามๆครับ สิพาเบิ่งราคาด้วยคุณเท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบครับพี่น้องคุณนี่เบิ่งที่ละงามบ่พี่น้อง สองร้อยห้าสิบนี่โอ้ซื้อใหม่เป็นพันได้ครับคุณนี่ สองร้อยห้าสิบสิเป็นเงินไทยก็สิ สองร้อยสิบคูณสามเนาะก็สิห้าร้อยเจ็ดร้อยห้าสิบนี่แหละพี่น้องประมาณนี้เจ็ดร้อยห้าสิบกว่าเนาะอันนี้ครับ ซื้อใหม่ก็สิเป็นพันหมดแล้วพี่น้องเอ้ยนี่มึงทีละ พามาดูสินค้ามือสองนะครับสวยๆงามๆนะครับพี่น้อง ให้พี่น้องชมเบิ่งเด้อครับนี่ มีหลายอย่างหลายแนวครับพี่น้อง อันนี้ก็สิเป็น เกี่ยวกับของผู้หญิงเนาะครับเนาะนี่พี่น้องเบิ่งครับผม เสื้อผ้าผู้หญิงครับมีทุกแบบทุกสไตล์เนาะพี่น้องเนาะ นาฬิกามือสองก็มีเด้อพี่น้องนี่ให้เบิ่ง นี่จักบาทเบิ่งเด้อนี่ สิบห้าคนเด้อพี่น้องนี่ สิบห้าคน แต่อาจสิไปใส่ทานเอาเด้อครับสิบห้าคนกันพี่น้องนี่ พี่น้องเบิ่งสิบห้าคนนี่งามบ่ครับ แต่อาจสิบ่เดินครับอาจจะไปใส่ทานเนาะครับ ใส่ทานน้องก็จะเดินพี่น้อง นี่ครับส่วนมากสิเป็นสิล่ะพี่น้องเอ้ยของ ร้านมือสองครับผมอันนี้สิเป็นของแต่งผู้หญิงพี่น้อง นี่แหละครับผมอันนี้ก็สิเป็น ชุดกำหลอกกำไลแต่งเสื้อผ้าไปครับผม พาพี่พาน้องมาเบิ่งบรรยากาศร้านมือสองเนาะครับผม อันนี้ก็สิเป็น เสื้อผ้าท่านชายเนาะครับผมนี่สิเป็นนี่ครับ มีบ่ได้พี่น้อง กางเกงหยอกกางเกงยีนครับผมพี่น้อง นี่เสื้อตัวงามพี่น้องเอ้ยนี่ นี่ตัวนี้งามเลยพี่น้องนี่เบิดกับเสื้อชอกเสื้อเชิ้ต บ่แพงเด้ครับอันนี้ก็สิ เจ็ดสิบห้าคนครับตัวนี้เจ็ดสิบเก้าครับผมตัวนี้ นี่ครับ เสื้อเชิ้ตนี่ก็สีงามนี่เบิ่งพี่น้อง มีเบิดซุแนวโลด ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับผม พาพี่พาน้องมาเที่ยวชมร้านมือสองนะครับ กางเกงยีนก็มีครับผม มันได้พี่น้องกางเกงยีนจะให้เบิ่ง <coughs> กางเกงยีนตัวเท่าใดน้อนี่ นี่ครับรีวายก็มีได้พี่น้องตัวนี้เบิ่งติล่ะ สวยงามบ่พี่น้องนี่ นี่รีวายครับผม ให้เบิ่งราคาเนาะเอาตัวเท่าใด เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ร้อยห้าสิบครับพี่น้อง ตัวนี้ ร้อยห้าสิบครับผมโคน ก็จะเป็นเงินไทยก็สิประมาณ ร้อยห้าสิบคูณสามเข้าไปก็สิ สามร้อยสี่ร้อยห้าสิบสี่ร้อยกว่านี่แหละพี่น้องตัวนี้ หอยส่วนมากสิเป็นรีวายแท้เด้อพี่น้องอยู่นี่สิบ่ค่อยมีของปลอมปานใดครับผม มีแต่ของแท้ครับส่วนมาก สามร้อยห้าสิบใหม่ย่างงามพี่น้องเอ้ย ซื้อใหม่ไม่ธรรมดาเด้อนี่พี่น้องนี่ตู้นี่ สามร้อยห้าสิบครับผม นี่ครับเบิ่ง นี่ลิ้นชักอย่างดีครับผม นี่ครับ สามร้อยห้าสิบมีเบิดพี่น้อง โต๊ะตู้เตียงครับผมนี่ มีเบิดซุแนวครับผม บ่าวบุญพามาย่างเบิ่งเด้อครับนี่มีฮอดเสื้อผ้าเด็กน้อยเด้อครับนี่ มีเบิดครับโซฟอกโซฟาก็มีพี่น้องนี่โซฟาตัวนี้เก้าสิบห้าคนครับพี่น้องตัวนี้ เก้าสิบห้าคนครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ เก้าสิบห้าคนเนาะ เบิ่งเนี่ยโซฟาตัวนี้พี่น้องเบิ่ง ตัวนี้สี สีนี่ก็สีเท่าไหร่เนาะตัวนี้ มึงได้ภาพภูมิภัยเบิ่งราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยครับตัวนี้ นี่บ้านเฮาจักบาทพี่น้องว่า ก็สิคูณสามเข้าไปก็สิ สามพันสามร้อย ประมาณนี้เนาะ สามพันสามร้อย สามพันสี่ร้อย บ่เกิน สามพันห้าร้อย ดอกครับนี่นี่ สามพันห้าร้อย ซื้อได้บ่บ้านเฮาก็สิประมาณหลายพันอยู่บ่ครับพี่น้อง โต๊ะชุดกินข้าวก็มีครับอันนี้เก้าร้อยห้าสิบครับพี่น้องตัวนี้ เฉพาะโต๊ะด้วยครับนี่ นี่ครับเก้าร้อยห้าสิบเด้พี่น้อง เก้าอี้ต่างหากเก้าอี้ตัวละร้อยเจ็ดสิบห้าครับพี่ครับผม นี่ครับ รูปมันก็มีได้พี่น้องขายเบิดครับผมสุดแนวพี่น้อง พาพี่พาน้องมาชมนะครับเที่ยวชมดูร้านพาพี่น้องมาชมดูแผนกอิเล็กทรอนิกส์นะครับผมมีสอกมีสายมีเบิดพี่น้อง นี่ครับโอ้อันนี้ก็จะเป็นอัน เทปทรานซิสเตอร์โซนี่เนาะมันสิเนาะ ไว้ถ้าฟังเพลงเนาะพี่น้องเนาะวิทยุวิทยุรุ่นเก่าเนาะ มันดูราคาสี่ร้อยห้าสิบนี่พี่น้องนี่สี่ร้อยห้าสิบโครนเนาะพี่น้อง ก็สิซื้อสะสมไว้ก็สิโอ้ย ไปปานเฮามีราคาเด้เนาะครับนี่ จอคอมก็มีครับจอคอมเจ็ดสิบครับพี่น้อง นี่ อันนี้บ่ได้มาโฆษณาขายเพิ่นเด้ครับนี่มา บอกพี่น้องฟังซื่อครับว่าเพิ่นบ่ได้จ้างมารีวิวหรอกครับ มาให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับนี่ อันนี้สองร้อยยี่สิบห้านี่พี่น้องนี่ นี่ครับ สองร้อยยี่สิบห้าสิครับนี่ นี่ ฟิลิปบ่นี่โอ้สุด ชุดมือนี่ก็บ่ค่อยมีแล้วเนาะครับเนาะเทปหมุนเทปหยังสิเนาะ นี่ครับชุดสเตอริโอครับถูกๆครับผมนี่ ให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับเนาะคุณนะ กล้องเกิ่งก็มีด้วยครับนี่เพิ่นก็จะมาเบิ่งกันครับนี่ นี่แหละครับพี่น้องพาพี่พาน้องมาเบิ่ง บรรยากาศร้านของเล่น gift shop เนาะของพี่เด็กหน่อยครับผม เสื้อกันหนาวกันหนาวก็มีครับซื้อให้ใหม่ก็แพงเด้พี่น้องซุ่มนี่ อันนี้ก็แค่สี่ร้อย สี่ร้อยกว่าครับผมตัวนี้ ที่ซื้อใหม่เป็นพันหมดเลยพี่น้องนี่ อันนี้จะเป็นแผนกกีฬาครับผมเสื้อผ้ากีฬาเนาะพี่น้อง พาพี่พาน้องมาเบิ่งครับผม นี่จักรยานเด็กน้อยก็มี ครับพี่น้อง อันนี้เป็นของแต่งบ้านเนาะพี่น้องเนาะนี่มีเบิดสุยอย่างสุยเนื้อพี่น้อง อันนี้จะเป็นแผนก รองเท้า เล่นสเก็ตเขาพี่น้องเอ้ยเล่นน้ำแข็งครับผม
But you have
กาซิมี่ครับผมพี่น้อง มีหลายแบบหลายอย่างพี่น้อง
Like, how do you put it? How do you tie it
นี่แหละครับสกอกสกีมีได้พี่น้องนี่ สกีของถูกก็มีครับ
If you don't buy it, I will
นี่พี่น้องอันนี้ซื้อไม่เป็นพันเลยพี่น้องอันนี้สองร้อย
This one.
ยี่สิบห้านะครับนี่ คันซื้อไม่บ่ต่ำก็พันสองพันนะพี่น้องเอ้ยนี่อันนี้ครับอันนี้ เป็นของเล่นเล่นกับรองเท้าครับผม รองเท้าสล้อลมเฮ้ยนี่
Yeah, I was
แค่ร้อยเก้าสิบห้าครับพี่น้อง
But there are seeds there.
มีเบิดพี่น้องนี่ ให้เบิ่ง
But I was thinking that even if you go anywhere, you can
บรรยากาศร้านมือสองพี่น้องเอ้ย
have this.
ให้พี่ให้น้องชมบรรยากาศเนาะครับผม
But I don't know if it's like
นี่แหละครับผม
it's useless.
บรรยากาศก็สิประมาณนี้แล้วพี่น้องเนาะ ให้พี่ให้น้องชมบรรยากาศ นี่ได้พี่น้องมีแต่กางเกงงามๆได้พี่น้องนี่มีแต่ยี่ห้อครับนี่ซุ่มนี่ ให้พี่น้องเบิ่งครับตัวนี้ อาดิดาสอย่างดีได้พี่น้องนี่พุ่นนะ เบิ่งได้บ่าวให้เบิ่งราคา ร้อยยี่สิบห้าโคนครับตัวนี้ เขาซื้อไม่ก็สิ ห้าหกร้อยแล้วครับนี่ เสื้อผ้าผู้ใดใดก็มาเอาเด้อพี่น้องนี่อยู่ เมืองออตาซุนนี่ครับผม เสื้อผ้ากีฬาปูนอันนี้อาดิดาสนะครับนี่ นี่ตัวงามพี่น้อง กางเกง กีฬาก็มีครับผม นี่แหละครับมาให้พี่ให้น้องชมบรรยากาศสวีเดนเนาะพี่น้องเนาะ ครับผม สุดท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวอุบลคนไกลบ้านสวีเดนหน่อยนะครับผม เพื่อได้ขอคิดขอคิดคลิปไปพิเศษงานแปลกๆให้พี่ให้น้องเบิ่งเด้อครับเด้อครับผม กดฝากกดไลค์กดแชร์ซับตะขอกตะไคร้ไอ้บ่าวอุบลเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้บ่าวอุบลทำคลิป มาให้ดูสิ่งแปลกๆสวยๆงามทางสวีเดนครับผม จังใดก็ขอให้พี่น้องสุดท้ายนี้พบแต่ความสุขนะครับผม คิดสมใดสมปรารถนาได้พี่น้องเด้อพบแต่ความสุขกายสุขใจนะครับผม ตลอดไปเด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าคลิปได้พบกันใหม่ครับจากใจบ่าวอุบลคนบ้านสวีเดนครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับผมสวัสดีครับ